ตัวตัวชิดน็อกแล้ว
ไปช่วยไปก่อนก็ได้พี่ รีเซ็ตเพื่อน
เออเออ
โอเค สวย มาดิสเปรย์ เอ็ม โฟร์ รู้จักเปล่า
รอเพื่อนเข้าวง
เออ มันหลบ
หายเร็วจัด ที่ขี่มาครึ่งทางเห็นกำลังวิ่งลงเลย ฟาร์มดีกว่า
เยอะพัง
น็อกน็อก
ขอเถอะ
หมดหมดหมด เออเออ
อื้อหือ แม่ง
ตายแล้ว
มันไปชาร์จบ้าน
รถขับไป
หมดหมดหมดตัวเดียวตัวเดียว พี่อะมีอันหนึ่ง
ชิดเวกเตอร์นะ
ใช่ใช่อยู่กับพี่อันหนึ่ง มาเลยมาเลย อุ้ย อ่ะบอลอยู่ไหนอะ
เนี่ย
ไม่เอ็มโฟ เอ็มโฟร์
โอเคโอเค thank you thank you
ฟอร์มันแข็งอะ ไม่ได้วะ ขอ
สองตัวนะบอท บอทวิ่งไปตรงนู้นอะ
โอเค สวย วู้
นอนเนียนนะแต่กระเป๋าใหญ่
<laughs> ผมไม่เห็นเลยอะ